ปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำ ดีแม็ก ค่ะ ตัวนี้ ก็จะมีประเก็นนะคะ ประเก็นปั๊มน้ำ ดีแม็ก 2,500 นะคะ แล้วก็ 3,000 คอมเร็วนะคะ ใช้ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านล่าง โอเค70 เดี๋ยวนะคะ 73 มิลนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 73 มิล แล้วก็ 32 มิลนะคะ ตามนี้เลย